ถ้าคุณคิดว่าตัวเองไม่เก่งพอฟังคลิปนี้ครับ หลายๆคนรู้สึกไม่มีความมั่นใจทำอะไรรู้สึกว่าตัวเองยังไม่เก่งพอ ผมเคยรู้สึกงั้นนะฮะ แต่วิธีการแก้ของผมแก้แบบนี้ครับ ผมจะเลือกจำเฉพาะเรื่องที่ผม success ครับ แน่นอนถ้าในชีวิตที่มันมีทั้งเรื่องที่มัน success เรื่องที่มันประสบความสำเร็จ แล้วก็เรื่องที่มันไม่ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดผมไปจำเรื่องที่ผมไม่ประสบความสำเร็จ ความมั่นใจผมจะต่ำทันทีครับ ผมขึ้นพูดเนี่ยนะครับ แน่นอนผมพูดมาร้อยครั้งพันครั้งมันก็มีบางครั้งที่มันล้มเหลวบ้างแหละ บางครั้งที่พูดแล้วมันไม่สามารถสร้างความประทับใจให้คนดูได้ บางครั้งพูดแล้วคนดูน้อย บางครั้งพูดแล้วคนดูไม่มีความเชื่อมั่น แต่ผมเลือกจะลืมมันฮะ แล้วผมก็จะไปจำเฉพาะแมตช์ที่ผมพูดแล้วคนดูประทับใจ คนดูปรบมือเกรียวกราว พูดแล้วขายได้เยอะ พูดแล้วผู้ฟังประทับใจนายจ้างคนจ้างงานประทับใจ ผมจะจำพวกนี้ฮะ แล้วว่าเมื่อคุณเลือกที่จะจำในสิ่งที่คุณประสบความสำเร็จ เมื่อนั้นเนี่ยความมั่นใจตัวเองมันจะมากขึ้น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  คือหลายๆคนจะเรียกสิ่งนี้ว่ากฎแรงดึงดูดนะฮะ แต่ในความหมายผมผมมองว่ามันคือวิทยาศาสตร์ไม่ใช่กฎแรงดึงดูดไม่ใช่กฎอะไร แต่มันคือคุณเลือกจะจำเรื่องไหน เมื่อคุณเลือกจะจำเรื่องไหน คุณก็จะเห็นแต่เรื่องนั้นครับ มันเหมือนกับสมมุติว่าผมเกลียดคนสักคนหนึ่งเนี่ย แล้วผมมองแต่คนเนี้ยนะฮะผมเกลียดนายกนายกผมมองนายกผมมองแต่แง่ลบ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 โอ้นี่มันก็ไม่ดีทำงานมันก็สายนะครับทำงานมันก็โยนงานให้เพื่อนนะครับ ดูดินอกจากแต่ทำงานไม่ดีแต่งตัวยังเชยอีกนะครับผมนี่สระบ้างหรือเปล่านะครับ ปาก ปากเนี่ยแปรงฟันบ้างหรือเปล่าปากไม่แบบมองในแง่ไม่ดีมาทั้งหมดครับ สุดท้ายแล้วผมจะรู้สึกไงกับคนนี้ฮะ เกลียดมันฮะถูกไหมแต่ถ้าเกิดผมเปลี่ยนมุมมองใหม่จำแต่เรื่องแง่ดีนะครับโอ้อย่างน้อยก็เป็นคนทำงานละเอียดนะทำงานช้าเป็นคนทำงานละเอียดนะครับดูดิเขาเป็นคนมีน้ำใจนะไปไหนก็ยังซื้อของมาฝากสุดท้ายแล้วผมจะรู้สึกไงคนนี้ รู้สึกรักถูกปะ เหมือนกัน คุณมองคนอื่นเหมือนคุณมองตัวเองเหมือนกันแต่ถ้าเกิดคุณเลือกที่จะมองว่าตัวเองเนี่ยนะครับมีข้อดีอะไรมีข้อดีอะไรมีข้อดีอะไรคุณก็จะเริ่มรักคุณก็จะเริ่มมีความมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำครับดังนั้นถ้าคุณคิดว่าตัวเองไม่ดีพอ ผมว่ามันอาจจะเกิดจากการที่คุณไปพยายามมองบางครั้งเนี่ยสิบครั้งเนี่ยนะฮะ คุณอาจจะเคยทำสำเร็จเจ็ดครั้งเคยทำพลาดสามครั้ง แต่คุณไปมองสามครั้งเนี่ยครับมองซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกมองสามครั้งเนี่ยไปสิบรอบฮะกลายเป็นเหมือนสามครั้งมันกลายเป็นสามสิบครั้งเอง แล้วต่อไปคุณก็จะรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอเพราะว่ามีความสำเร็จแค่เจ็ดครั้งแต่มีความล้มเหลวคือไอ้สามครั้งแต่คุณคูณสิบรอบเข้าไปเป็นสามสิบครั้ง ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ย นาทีนี้เนี่ย ให้คุณเลือกที่จะจำชีวิตมันสั้นฮะคุณไม่ต้องจำทั้งหมดก็ได้ จำเฉพาะเรื่องที่ประสบความสำเร็จก็พอครับแล้วคุณจะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นครับถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ฮะคุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวัน เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับ ส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่ เอส ไอ Bank Supakit ได้ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ